ซ้อนเหรอ
3G 3G หลังเรา
กูจะลงได้ไหมเนี่ยห้องเราตัวแล้วไง
เดี๋ยวเกิดซ้อนได้ไหม
โอเคโอเค
สว่างสว่าง
เอาตัวเกิดซ้อนตั้งแต่ดิไม่งั้นลงไม่ได้
มันมีตัวเดียวใช่ไหม
เออมันอยู่ตรงต้นไม้ที่เดิม
สว่างสว่าง
สวัสดด้วย
เฮ้ย
อี
ใครเกิด
ใครเกิดวะน่ะเล่นแม่งโปรเทคหมดพอดีอ่ะ
มันหมดแล้วตอนเนี้ย
วิ่งเข้าใส่เลย เอาโล่ออกไปเอาโล่ออกไป
ได้
สวยงาม อารามแท้แลตะลึงไปดีกว่า ใครยิงได้วะ เดี๋ยวนี้เกิด
แคนนี่อีกแล้วแคนนี่อีกแล้ว
แค่แล้ววะ
ไปแล้วเหรอ
มาแล้วพี่มาแล้ว
เราต้องรีบไปบ้านหนึ่งปะ
เย็ด ยืนเป็นบอยแบนด์เลยเซรีพอร์ต ดูสามหนุ่มบอยแบนด์สี่หนุ่มเนี่ย ถ้าเราไม่เกิดแล้วตัวเมื่อกี้หลุดมานะสี่หนุ่มบอยแบนด์แตกอ่ะ
มีใครทำตี
27แถว3
ก็ตัง
20แถว4ครับ
ให้มันยิงไปก่อนจุดเกิดอ่ะเราเข้าบ้านเอา
เดี๋ยวแม่งโดนจับคนช้าย เดี๋ยวแม่งเอาเรื่องว่ะ30 คนแล้วว่ะ
พวกเราก็เยอะนี่หว่า
เดี๋ยวเลยไม่ครบเลยไอ้คนเนาะ
เรา
แม่งเลย
โอ้นี่ไง
มาอีกแล้ว
ตัวพวกมันนี่แหละตัวเดิม
แต่รอบนี้พวกมันอาจจะลงเยอะกว่าเดิมหน่อย
ใจตรงกันด้วยลง
ต้องถอดเลขแล้ววะ
ไม่หรอกตอนนั้นก็บอกมีที่สลักชื่อพี่ไปแล้วไง บอกมันจะมาคืนที่ไหนดีแล้ว คุยจบปุ๊บตาย3 ทีแล้วนะ
บ้านเข้าไปเช็คบ้าน
เข้าไปคุมบ้านก่อนนะจังหวะนี้
สงคราม
โอ้ยไหล
สงคราม โอ้โห โหบ้าน
ทำไมวะเถื่อนเหรอ
เดี๋ยวอ่ะ
บ้านแถว
สไน
ตกใจ
จะสอบไงว่าตื่นหรือเปล่า
ตื่นแน่ ถ้าไม่ได้ตีตื่นแน่
แต่ใครบอกว่าบ้านสุดยอดวะเหี้ยหน้าบ้านที่โล่งเกิ้งเลย
หลังบ้านดิสุดยอด
ห้องในอ่ะใครจะอะไรคือห้องในอย่างเดียว
มีโล่สี
มึงไม่มีเลยเหรอ
ก็ตังค์เดือนที่แล้วหมดแล้ว
อะไรมา
มี
เดือนที่แล้วกะแบบมาเต็มที่อ่ะ
อุ้ย หลบหลบหลบปั๊มหลบปั๊มปั๊มหลบปั๊มปั๊มหลบหลบ อ่ะ ตั้งบังเกอร์กันในนี่ตรงห้องเชื่อมนี่เอาก็ได้ เข้าเมืองมาเร็วมาเร็วเข้าเมืองเร็ว เรียกดิอย่ามันไม่รู้มีคน
ใครยิงวะ
เองอะเดี๋ยวมันไม่รู้มีคนแต่มันดิ้นหนี แต่คำว่าดิ้นหนีด้วยไงล่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันไม่รู้ไง
ใครเปิดไมค์เรียกมันดิไอ้เหี้ยแคนดี้ไอ้เด็กสัตว์ตามดิ
เฮ้ยหลังบ้านจะจัดแน่นหนามาก
รหัสเหลืองกันหัด เมเดเมเดหัดเหลืองจ้า หัดเหลืองแดงหนึ่งจ้า
เอาอีกแล้วเหี้ยลากเรือ
เมเดเมเดหัดแหลมหัดแหลม
ใครวะใครอยู่นอกบ้านเปล่าวะ
เออ
นี่ห้ามอีก
ให้มาดูเฉย
สร้างป้อมปราการที่อะไรเนี่ย
ใครเห็นบ้างในบ้านแล้วถามว่าเรายังแคมป์อยู่อีกเหรอนี่แสดงว่ามันก็คงน่าจะถาม
เยอะอยู่
ไม่หรอกไอ้เหี้ยเซิร์ฟมัน30คนไม่ใช่พวกเราก็20อ่ะก็น่าเล่นอยู่
มีเตรียมอัดวิดีโอเลยพี่อิ่มแน่นอน
ที่ไม่อัดอ่ะ
เดี๋ยวแหลกเดี๋ยวแหลกนะ
เดี๋ยวแหลก
เมเดเมเด
เห็นละเห็นละแหลกจริง
ไม่เดี๋ยวเดินนี่ก็แหลกเดี๋ยวเดินนี่ก็เหลือ20กว่าแล้วล่ะ
ผมเห็นพี่อัดมัน40กว่าแล้วเต็มเลย
ตายฮอปลงฟ้า
40ยังแหลกอ่ะ
แหลกดิ
ใจเย็นเพื่อใจเย็น
ไม่พี่ต้องกระตุก
เราเปิดเหลืองก่อนใจเย็น
ดีเว้ย
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ผมอัดวิดีโอตลอดเลยอะ frame rate อยู่50กว่า
กระดูกอยู่นะ
แต่มันลื่นนะปกติเลยมันเล่นปกติเลย
เฮ้ยช่วยหน้าบ้านหน่อยดิเฮียหน้าบ้านไม่มีคนเลย
ห้องน้ำมาแล้ว2ตัวจ้า
โอ้เห็นแล้ว
เฮ้ย
3ตัวเข้าบ้านแล้ว
หน้าบ้าน
มาแน่
ขอแม่ง เคาะนอกบ้าน
เออ โหรอบนี้แม่งน่าจะมาเยอะอยู่
โอ้เยอะไอ้
เฮ้ยมาเต็มเลย
มาเต็มเลยมาเต็มเลยห้องไหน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 
เหี้ยถอยห้องนั้นมาเลย
อยู่กูเตาเตา
เอาหัวโผล่ให้มันยิงนะ
ไอ้เหี้ยพวกเราหน้าบ้าน
เออพวกเรานายไก่เยอะอย่าง
มา
สู้ๆนะเพื่อน
เยอะเลย
ใจเย็นเพื่อนฮอปเพื่อนใจเย็น สไตล์ล็อก
เด
อะไรล็อกในบ้าน
มาแล้ว
มาหลังบ้าน
หลังบ้าน
เอาเรื่องหมดแล้ว
เอาพอหนีทำไมอ่ะ
โอ้พี่ตรงนั้นเพื่อน2คนแล้วอ่ะ
แต่ว่า
โอ้ย
แตกหนึ่งเพื่อนแตกหนึ่ง
เออ
เล็งเต็มหัวเลย
เฮ้ยเพื่อนนัดเดียวเลยเหรอ
ฮะ
ไม่เป็นไรมาตั้งบังเกอร์อย่ามาตั้งบังเกอร์ดิมันเดี๋ยวมันยืนยิงเดี๋ยวมันยืนยิงห้องยิงบังเกอร์ดิ
ตรงไหน
หน้าบ้าน
เพื่อนมันปีนมันปีนเพื่อนมันปีนปีนให้หน่อย
ปีนยิงปีนเพื่อนยิงปีนให้หน่อยในหน้าบ้านอ่ะ
มันปีน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตีไม่ได้หรอก สู้ไปสู้ไปสู้ไป
เฮ้ยสไนอยู่ข้าง
เออ เปาอยู่ตรงไหนนะว่าเปาขึ้นหลัง
ข้างหลังบ้าน หลังบ้านเนี่ย อะไรวะ
เฮ้ยพวกมันเหลือน้อยแล้วเนี่ย
จริงผมมาได้
มันเหลือน้อยเหลือน้อย โดดออกไปเลยไหม
ออกไปเลยปะ
เอาตัวได้เอาตัวไหน ไปยิงได้ไหมให้หน่อย ใจเย็นพ่อใจเย็น
วันนึกว่ามันไม่มีสไน
ออกไปแล้วเฮียดิไปแล้ว
สวย
ผมได้สไนแล้ว
ไปได้สไน
พัดได้แล้ว พัดดิดนะ พัดดิดได้ปะ
ชนะว่ะชนะว่ะได้สไนเหรอ
เออผมได้สไนอยู่บนหลังคาเว้ย เฮ้ยหลังคาของยังมีนะไปเก็บได้นะ
ของพวกมาน้อยกว่า
ของบนหลังคาผมเก็บมาแต่สไน เห็นแม่งถือว่อนเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เซ็นเซอร์หลังคาให้แป๊บนึง
เฮียเราชนะเหรอวะ
หลังคาเก็บยัง
อันนี้จบแล้ว
เย็ด8 HPL 6ว่ะ
อ้าวไอ้สัส